ุณแม่คุณแม่มีปัญหาเรื่องไมเกรนข้อเขา่าแล้วหัวไหลหัวไหลนี่เป็นอะไรฮะอะหัวไหลนะคะก็ปวดแล้วก็ชาแขนมันจะปวดมากค่ะทํายกขับรถถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะขับไม่ได้เลยค่ะเป็นเป็นหัวไหลติดหรือเปล่าไม่ติดค่ะมันเหมือนประมาณอักเสบ เรื้อรังอย่างเนี้ยค่ะอืแล้วปัญหาไมเกรนนี่เป็นมานานไหมครับประมาณสิบกว่าปีได้ค่ะสิบกว่าปีเป็นยังไงครับปวดแค่ไหนครับปวดหัวมากแล้วก็ถ้าไม่ทานยาเนี่ยก็จะปวดจนตาลายไปหมดเลยค่ะอาเจียนด้วยอืค่ะจะปวดตอนไหนฮะตอนเย็นค่ะตกเย็นปวดค่ะตกเย็นปวดทุกวันค่ะเป็นประจําเลยเป็นประจําค่ะถ้าเกิดไม่ได้ทานยานอนหลับเนี่ย รุ่งขึ้นจะทํางานไม่ได้นะคะมันจะปวดอ,อ๋อนแสดงว่าก่อนนอนก็จะหลับไม่สนิทค่ะ <c oughs> ใช่ชอบตื่นตอนกลางคืนนะคะอืค่ะ <c oughs> ต้องทานยาต้องทานยานอนหลับทุกวนันถ้าเกิดไม่ทานเนี่ยกลัวว่ารุ่งขึ้นเนี่ยจะทํางานไม่ได้ฉะนั้นต้อง,งทานทุกวันนะคะ ไม่เคยหยุดเลยต้องทานทุกวันยาโนนหลับค่ะใช่ค่ะเป็นยาที่คุณหมอสั่งหรือว่าอเองใช่ค่ะคุณหมอสั่งให้ค่ะหมอสั่งให้แต่<อ>ว่าแต่ว่าเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยอบางทีเดือนนึงเนี่ยไปหาหลายครั้งแล้วขอยาอย่างเนี้ยหมอตกใจแล้วคิดว่าเอายาไปขายหรือไงไม่รู้แบบพูดจะ,ะเหมือนเหมือนเอาเป็นอะไรที่ทําไมเนี่ยทําไมกินอะไรอย่างเนี้ยค่ะลูกทราบไหมฮะทราบค่ะบางทีก็ให้เขาไปเบิกยาให้โอไม่เพราะว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือยานอนหลับนี่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานๆถูกไหมฮะอาจารย์ครับค่ะคือโดยปกติเนี่ยยานอนหลับสมัยนี้ก็คือเป็นยาควบคุมพิเศษแล้วนะคะครับซื้อร้านขายยาไม่ได้ต้อง,อง<า>ไปงเอาที่ฮะส่วนใหญ่จะต้องไปเอาที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกแพทย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้คนติดยานอนหลับเนาะ แต่ก่อนเราใช้กันแบบผิดๆนะฮะมีขายตามร้านขายยาใครอยากซื้อก็มาซื้อไปแล้วท้ายที่สุดคนก็ติดยาคือถ้าไม่ได้ทานก็นอนไม่หลับถูกไหมฮะครับจริงๆห้ามทานต่อเนื่องกันใช่ไหมอ,อ่าจริงๆไม่ควรทานต่อเนื่องแต่มันมีบางครั้งเหมือนกันเพราะว่ายานอนหลับสมัยนี้เนี่ยมันคลายเครียดได้ด้วยมันเป็นยาที่ร่วมกันอยู่ถ้าความเครียดหายไปมันก็ช่วยให้หลับได้ถูกไหมฮะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจยนยานของหมอที่เป็นผู้สั่งต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของหมอเพราะว่าโรคบางโรคเนี่ยจำเป็นต้องใช้เช่นคนเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าเครียดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความดันมันอาจจะพุ่งขึ้นแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดหลอดเลือดแตกขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ครับนะแต่ว่าในรายที่เครียดจากการทำงานหรืออะไรที่ความดันไม่ได้สูงพรวดพลาดอะไรพวกนี้ จริงๆพวกนี้ไม่จําเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้แล้วนึกยังไงฮะถึงมาทำความรู้จักกับบิมก็มีคุณปุ๊กอะค่ะเขาชอบมาทําเสริมสวยที่ร้านนะคะครับก็มาแนะนําแต่มาสี่ครั้งแล้วก็ไม่สนใจอค่ะพวกนี้จะไม่สนใจเลยโอ้หลายคนฮะผมเจอตอนแรกก็ไม่สนใจเลยฮะ ไม่ถึงที่ตาเออไม่ใช่ฮะประมาณนั้นเลยค่ะพอรู้สึกว่ามันมันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะก็เลยลองมาดูเอกสารที่เขาให้ไว้อะค่ะคแต่ว่าไม่ใช่ทานเลยนะคะดูซีดีก่อนว่ามันเป็นยังไงดีศึกษาเอกสารก่อนพอดีเข้ามาครั้งที่ห้านะคะก็บอกมีมาหรือเปล่าอะจะลองทานดูอยากลองดูค่ะอยากลอง,ลองดู แล้วยังไงฮะก็เอามาทานดูค่ะก็เปลี่ยนแปลงมากคือรุ่งขึ้นเนี่ยคือนอนคืนนั้นก็นอนหลับสนิทเลยค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ทานยานอนหลับนะคะแต่ว่าทานยานอนหลับเนี่ยจะตื่นตอนตีสี่ทุกวันจะตื่นมาแล้วก็ยังต้องตื่นตอนตีสี่แล้วก็เหงื่อออกเต็มไปหมดเลยแต่วันแรกที่เริ่มทานหลับไปถึงเช้าทานแค่ไหนฮะสองแคปซูลค่ะทานสองแคปซูลก่อนนอนนะครับแต่ตอนนั้นมีบีมน้ําด้วยนะคะ น้ำของบีเป็นน้ำมันคุดด้วยค่ะใช่ค่ะแล้วทานคู่กันด้วยทานคู่กันก็ทานครึ่งครึ่งซองอะค่ะค่ะทานครึ่งซองก่อนนอนใช่ค่ะพร้อมด้วยแคปซูลสองเม็ดใช่ค่ะแล้วหลับสนิทยาวหลับสนิทยาวเลยค่ะโอ้ดีใจเลยใช่ไหมฮะค่ะตื่นมาเฮ้ยทำไมอาการที่เมื่อวานเนี้ยมันหายไปหมดเลยเหมือนเป็นวันใหม่ที่ไม่ใช่ฝันว่าตื่นตอนตีสี่ไหมฮะ ไม่ฝันนะะแต่ว่าตื่นมาเช้าขึ้นมาอุทยทไมสดชื่นมากเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงอะค่ะวันแรกแค่นั้นเหรอฮะใช่ค่ะวันแรกเท่านั้นเองอะอย่างวันเมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหลือถึงวันนี้เลยอะค่ะอาการที่เมื่อวานที่มันแย่มากๆอย่างเงี้ยค่ะนี่แค่วันแรกวันเดียวค่ะวันแรกอะค่ะอาจารย์ครับทาไมมันส่งผลเร็วขนาดนั้นผมเพิ่งคุยไปเมื่อสักครู่มันไม่ใช่ยานะฮะอาจารย์ประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยที่มันเร็ว เขาะอว่าผ่านทหารจํานวนเยอะคือเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรามันมีอยู่ตั้ง20,000ล้านถึง5า5 0 0ล้านเม็ดคือเซลล์ของเราทั้งหมดมัน75,000ล้านเซลล์ถูกไหมฮะครับก็แต่เป็นเม็ดเลือดขาวเนี่ยแต่เป็นเลือดขาวประมาณประมาณ20,000ถึง5า5 0 0ล้านจำนวนมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับ แล้วความผิดปกติทั้งหลายแหล่ทาร่างกายของเราก็เกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันที่ไม่ไม่สมดุลอถ้าหากไม่เลือดขาวที่ธรรมชาติสร้างให้เรามาครับเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลการที่เราทําให้ไม่เลือดขาวตอบรับแล้วก็ให้ทําหน้าที่แล้วมันสื่อถึงกันตลอดเวลาในที่สุดสองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านไม่เขาไม่เลือดขาวทําหน้าที่พร้อมกันอย่างรวดเร็วครับ เพราะมันสื่อถึงกันตลอดเวลาด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่โดยการหลั่งสารที่เรียกว่าอินเทอร์ลูคินนะครับันเมื่อเป็นเช่นนี้อาการตอบรับมันจึงเร็วนะฮะม,มันไม่ใช่ว่าเป็นสารที่เกิดขึ้นจากที่เรากินเข้าไปแล้วไปวิ่งไปตามทวิวะต่างๆมันไม่ใช่1ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึหนไปเรื่อยครับมันเป็นตัวหนึ่งหนึ่งไปกระตุ้นไม่เลยขาวหเม็ด ไม่เลือดขาวก็กระตุ้นไม่เลือดขาวอื่นๆมันเป็นลักษณะเหมือนกระจายกันออกไปเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่รอบด้านนะฮะเมื่อเป็นเช่นนี้อาการที่เกิดขึ้นจึงได้รวดเร็วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนแต่ละคนด้วยใช่ไหมใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีอย่างนี้ไม่ใช่อาการรุนแรงนักหรอกนะครับแล้วการที่ใช้สองแคปซูลต่อต่อครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันก็ไปทําให้ไม่เลือดขาวเนี่ยตอบรับอย่างรวดเร็วแล้วไม่เลือดขาวเม็ดหนึ่งมาตอบรับมันก็บอกไม่เม็ดเลือดขาวอื่นในสุด กองทหารทั้งกองทัพไปสองหมื่นล้านไป5้ามืลทานทำหน้าที่แบบเดียวกันมันก็ปรับสมดุลได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของคุณแจวันแรกก็คือเห็นผลเชื่อเลยไหมเชื่อค่ะเชื่อคราวนี้เชื่อเลยเหรอวันแรกเก็มาบริษัทเลย่ะคะโอ้แล้วยังไงต่อไปครับกับ ก็หลังจากนั้นนะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนเราก็รู้สึกว่าระหว่างหนึ่งเดือนมาเนี้ยเราทํางานเนี่ยไม่เหนื่อยเลยบางทีลูกค้าเยอะๆเนี่ยนะคะทำทำจนทําไมลูกน้องเดี๋ยวหยุดพักเดี๋ยวหยุดพักแล้วก็ลูกน้องอุ้งงานหรือเปล่าแต่เราลืมไปว่าเราอ่ะทันตัวบีมไว้นะคะจนทำงานจนเนี่ยเหมือนตอนที่เป็นสาวอ่ะนี่ก็ยังสาวอยู่นะฮะตอนนั้นสมัยก่อนเป็นสาวเนี่ยเปิดร้านเนี่ย คือมาตอนไหนทําหมดเลยค่ะตีสามยังทําเลยนะคะเราเราสู้ได้ถึงประมาณนั้นเลยค่ะคุณไม่บอกว่านี่ลูกชายนี่ยังนึกว่าพาแฟนมาเลยนะอืมอ่ะเสร็จแล้วยาต้องทานอีกไหมฮะก็พอเราไม่ปวดแล้วเราก็ไม่ต้องทานแล้วใช่ไหมคะไม่เคลนหายไปเลยหายไปเลยค่ะไม่ทานเลยนอนหลับสนิทไม่เคลนหายค่ะจนเคยหมอดูเคยดูบอกว่า จะอยู่ถึงร้อยแปดปีแล้วอ้หมอเชืจะเ้าแล้วหมอที่จะบ้าแล้วแบบคนป่วยอ๋อตอนแรกไม่เชื่อใช่ไม่เชื่อค่ะแต่ตอนนี้ตอนหลังจากหนึ่งเดือนเนี่ยเราคิดว่าอุ้ยเราต้องอยู่ร้อยปีแน่เลยเริ่มมั่นใจแล้วมั่นใจจริงๆนะคะทุกวันนี้ยังยังคิดอย่างนี้อยู่นี่ทานมากี่เดือนแล้วครับสิบเดือนแล้วสิบเดือนแล้วค่ะสิบเดือนแล้วเนี่ยก็เราก็มีความว่า เอ๊ะภายนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าดีจริงข้างในเนี่ยดีหรือเปล่าเนี่ยตับไตตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยอก็เลยไปตรวจมาค่ะอ่าไปตรวจสุขภาพมาวันที่สิบนี้นะคะอ๋อนี่มีผลโอ้โหมีผลอ่ะผมขอใบนึ้รีบรีบไปตรวจมาเลยว่าเพราะว่าเวลาเราจะมาพูดเนี่ยโกหกหรือเปล่าใช่ไหมคะก็เลยไปไปตรวจมาทุกอย่างดีหมดแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะบอกกับคุณหมอดูประวัติสิ ก่อนหน้าเนี้ยเก้าเดือนเนี่ย,ยไปไ<ด>หาหมอผมผม,มองไม่ค่อยออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะค่ะลองดูนะฮะชื่อเนี่ยวันแล้วก็วันที่นะโอมี HDL 173็ดิมนะฮะอ่าเดี๋ยวด้วให้อาจารย์คุยให้ให้ทีอีกทีแล้วแล้วกันนอกรอบนะฮะอันนี้สําหรับผมแต่ทุกอย่างดีหมดคุณหมอไม่ได้บอกไม่ได้ทักอะไรไม่เลยครับทีแรกก็ตอนที่ฟังผลนี้ก็จะฟังว่าคุณหมอจะบอกว่ายังไงเพราะเราทานมาเยอะเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าดีทุกอย่างเลยไขยมันเลวเนี่ยลดลงไขมันดีเนี่ยขึ้นเ,เพิ่มขึ้นไ uh huh. ตรกลีเซอไรดีขึ้นเกล็ดเลือดดีตับดี uh huh. แล้วก็ไตดีตับหวานเลยทุกอย่างดีหมดเลยแล้วก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยคุณหมอเพราะว่าเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์นะ oh. เราก็เลยมาตรวจดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าผมเรียนถามเผื่อเป็นอาจจะสิ่งที่กณแชยอยากจะทราบวันนี้เนี่ยบิมมาประมาณสิบเดือนแล้วเกิด หยุดไม่บิมเนี่ยอาการเช่นนอนไม่หลับไม่เกรนจะกลับมาอีกไหมฮะโดยปกติเนี่ยนะคะอาหารเสริมเนี่ยนะคะคเ,เขาแนะนำว่าเวลาทานเนี่ยนะคะมันมันต้องทานแบบต่อเนื่องครับเพราะว่าอาหารเสริมนี่มันช่วยปรับภูมิคุ้มกันเราต้องถามตัวเองว่าภูมิคุ้มกันมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมันไม่เกิดสมดุลเนื่องจากอะไรสาเหตุก็มีหลายอย่างใช่ไหมฮะ ทุกวันที่เราทานอาหารมันก็มีมลพิษติดไปด้วยนะฮะสารกันบูดเดินไปทาท้องถนนก็มีสารตะกัวจากรถหรือฝุ่นละอองเยอะแยะไปหมดสิ่งพวกนี้นะคะที่มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะไม่สมดุลเพราะฉะนั้นสารที่หรืออาหารที่ทำให้เกิดภาวะสมดุลเนี่ยมันอาจจะต้องทานต่อเนื่องแต่เราสามารถปรับได้ก็คือว่าถ้าอาการ น้อยลงหรือคงที่แล้วเราปรับลดได้แล้วก็อาจจะหยุดไปสักชั่วขณะหนึ่งก็ได้ก็ได้แล้วก็กลับมาทานใหม่หรือเมื่อมีอาการเพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับให้ขนาดมันสูงขึ้นอันนี้เป็นการใช้สารอาหารที่ใช้สำหรับปรับระดับภูมิคุ้มกันคือเราจะใช้แบบนี้นะคะนั่นแหละครับจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ด้วยตัวเราเอง เพราะมันไม่อันตรายนะฮะไม่ลอดภัว่โอเงใช่ครับปลอดภัยหนึ่งรอ้อยเอเซนก็เพื่อให้เน้นเป็นการเน้นว่ามันปลอดภัยอย่างไรคุณต้นเกิดมาแล้วนะฮะว่ามันทําจากอะไรนะมังคุด,ดถั่วเหลืองงาดำฝรัง,าางบัวบกครับทุกคนกินมาแล้วเพีงเยงแต่เราสกัดเอาองค์ประกอบที่เด่นของทั้งห้าตัวมาผสมกันให้มันเสริมประสิทธิภาพ คือ1นบวกหไม่ใช <te le smoke> um, ่2องเสริมประสิทธิภาพหมายถึง1นบวกหนึ่งกลายเป็น4ี 4, 6, ่สีบวกสไม่ไม่ใช่8กลายเป็นสินะฮะคือการเสริมประสิทธิภาพซึ่งภาษาฝรั่งเรียกว่าซินิชซึ่งก็ลักษณะอย่างนี้เมื่อเราเอาสิ่งที่ปลอดภัยซึ่งคนกินมาแล้วหลายชั่วคนมาใช้เพราะ้นอันตรายจะไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีสารตกค้างด้วยคุณอ